ไต
คือเสดอแท้ บักเต๋าบักเต๋า
หนาวอ่ะ
เฮ้ยผมรอรัดอยู่ผมรอรัดอยู่
เฮ้ยทุบมา
เฮ้ยเอาต่อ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 
ว้าย มันไม่ลงอยู่แล้วใครจะไปลง
เออเกมหมามันเทอร์โบอะไรพี่ไม่ได้
เอาเทอร์โบไงเรารีบเข้าเซิร์ฟต่อ
เฮ้ยเทอร์โบมันนาน
ไม่นานห้าสิบนาที เอาเร็วๆกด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 ธรรมดานี่แหละ
ตอนที่เฮียเอาคีย์บอร์ดตีหน้าเลย
ร้อนที่อะไร ร้อนเกิน
ร้อนโพด
ผมไปช่องไหนไม่มีใครเรียกชื่อผมไม่รู้ตัวตนผมผมเลยเล่นเล่นเป็นตัวเองเลยผมเล่นในชื่อต่อเลย
ได้เหรอวะ
แล้วพี่ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นแสดงว่าเออแสดงว่าเวลามึงชอบใครก็ต้องชอบจริงๆ
อ้าว
เอา
เพราะมึงเล่นเป็นตัวเองไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วแล้วแล้วพี่ลิเขาบอกว่าอะไรวะ
ว่า
เนี่ยอย่างไอเฮจิเนี่ยถ้าชอบแหละมันก็ไม่ชอบ โอ ซี อย่างไอแก้วเนี่ยถ้าชอบมันก็ไม่ชอบ โอ ซี ชอบฉันนี่หลาหลาหลา ปุปาก ตอนกับพี่ตบปากสามนาที
ไม่ถึง
กูชอบอ่ะ
ดังๆไม่ได้ยิน
ไซเลนเซอร์ดิพี่เฮียไป
อุ้ยไซเลนเซอร์แรงมากเลยอ่ะ
ไซเลนเซอร์ไปเอ๊
ใจโลดิ
ยิงไม่ใส่เนี่ย
อุ้ย อ๋ออย่า
โอ้ยแรงแรงแรง
แรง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 
แรงแรง
เวลาจะให้มันจริงๆเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถอยเลย
เจ็บโอ้ยมันก็
skill จะลงไปหาอีก
โอ้โหมึงซุดเป็นช็อตไม่ยาว
ตัดคีฟตัดอะไรดี
เฮ้ยเรื่องเหง
ผมว่ามันก็น่าจะ carry แล้วแหละสองวันเต็มเลยตีอย่างแรง
ไม่ carry เพราะธรรมชาติไงเก่ง
ใช่ใช่
วันตำไพรวันตำไพรวันตำปลาจุดเนี่ยนะผมเออ
อุ้ยอุ้ย
sorry
อะไรที่แชร์
มีคีมาแชร์พอดี
ใช่ อัน
บ้องไตบ้อง
คือเสดอแท้ บักเต๋าบักเต๋า
หนาวอ่ะ
บักใดบักใด
อุ้ย อ่ะ นี่นี่นี่
เอาตัวคอพี่แบงค์พี่แบงค์เอาตัวคอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆน้อง
ได้หมดได้หมด
ไตบักไต
เออหรือเปล่า
ไม่ถึง
นี่ไงเดี๋ยวลุงเอ็มล่าแล้ว
นี่
บักไต
ทีเดียวพี่
บักไตบักไต บักไต
สู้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 
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่
ไปไป มาซิกเกอร์มาซิกเกอร์เขา
ไม่ทันผมไม่มีเกิบ
ล่างดันยาว
มันดันติดบอร์ดไป
ตัวเถามาก
เฮ้ย เพลเลยเหรอโอ้เพลไม่ส่งซิกเลย
โอ้ยคุณพลอยเอาอ่ะ
ซิกอย่างเงี้ยซิกอย่างเงี้ยเอาอีหยังกับบักฮานี่ เตะพี่แบงค์ด้วยดีกว่าวะ
เอ้า
เอาเฮ้ย
ล่วงล่วงอยู่
โว้ยมึงเอากูแรงโคตร
โอ้ย
ล่วงอยู่
โว้ยมึงเอากูแรง
เออเห็นแห้งโพด บักไหนบักไหนบังเดา
อีกได้ตายไหม
เอ็กมาตีนมัน
บักเต๋เอ้
อ๋อบักไหนเบา
เอ้มาฉีมังเอ้
บักไหนเบา
มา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 เปิดวิชั่นให้นะ
เบาจอยกันเนี่ยนะ
เราได้เราได้
เฮ้ยผมรอรัดอยู่ผมรอรัดอยู่
เฮ้ยทุดมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูแก้
เออเออ เฮ้ยเอา
อ๋อ
ออกก่อนแก้ออกก่อนแก้ออกก่อน
ต่อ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 
มัน
เฮ้ยพี่แบงค์
ว้าย
เออ
พี่แบงค์พี่รีบอ่ะ
มันไม่ลงอยู่แล้วใครจะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อู
ไปลง
้ ลงงูมันโง่จะตาย
<laughs> บ้าเลย
มองนับใจมองนับใจนับเดา
มึงสวอปไปหาพี่สายได้ยังไง
มองนับใจนับใจนับเดา
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีเมียนติพี่โอ้ยเมียนติโอ้ยเมียนติ
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่นึกว่าซุดอยู่คนเดียว
โอ้ช้างก็อยู่
ลีลีน่าลีน่าอยู่บนเด้อ
ได้สเปซได้สเปซ
ลีน่าอยู่บนอันติไปแล้ว
ครับ
พี่พี่ผมมาเสริมทัพ
บ่องดับไดบ่องดับได
ว่าเราถอยดีกว่า
ผมมาเสริมทัพ
รอหลังอะ X
เอาเอาบ่
X เอาได้เอาได้
เอ็กใคร
X เนี่ยสักตัว
เจ้าตัวติ
มีอันติเปิดวิชั่นให้อยู่
เออ พี่แบงค์ลืมซื้อเมจิกอ่ะ
กำลังมาส่ง
หายผมโดน
พี่โมอีกแล้วพี่อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตาย
แรงแรงแรงช้างแรงชิบหาย
เอากระชากเลือดอ่ะ
แรงจัด ใช่
อุ้ยบ่ตาย
สวย
เมียนมัน บอกนับไหนบอกนับไหน
ระวังอาพีโอ้ยเอา
ไอ้เหี้ยยังอยากดึงออกไอ้
มองน้ำไหล
ออกน้ำไหนล่ะ
สัตว์
ไหลต่อ
บอกนับไหนนับไหนนับเดา
เออ
บุตรซิกไปไหนแล้ว
บอกนับไหนอ่ะโอ้มไปแล้วอ่ะ
บนน่าจะมีสองตัวครับมีแมกนัสกับ
บอก
โห
เฮ้ยนกพี่แบงค์นกไม่เนียนไม่เงียนเลย
รู้เยอะ นี่ไง
นกพี่แม่งบินผ่านแบบ
ช่างมัน
บ่องนับไหนบ่องนับไหนสักกระเดเดา
โอ้ย
แตก
ให้มันตายเถอะแบบนี้ โอ้โห
บอกได้ไหนอุ้ย
ออนดาเวครับ
อุ้ยคอมโบคอมจอยว่ะ
โอ้ย โหเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยโดนใบไอ้สัตว์
ว้ายว้าย
ออนดาเว ออนดาเว
วายวายอติซับ
ว้ายไม่ใช่กูเอาอาลีน่ามาด้านหลัง
วายตีซับอติซับเหรออติซับเหรออติซับเหรอไอ้เหี้ย
เสียหลัง จีซับนี่ไงจีซับจีซับ
อ๋อ
เฮ้ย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 
ไม่ work เราเราสี่คนเราสี่คนโอ้ยมันมาเอ้ยมันมันเติมไว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ชิบหายครับมันไปแบ็ค
มันเติม มันเติมไว
โอ้ยโอ้ยเอียงเอว
ไปแล้วครับ
มันเติมไปเหรอ
เอียงเอว
ไปแล้วครับ
มันเติมไวมันเติมไวมัน
ไม่อยู่แล้วครับ
เดือดเกินเติมไว
บอกนับใจบอกนับ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ใจ
โอ้โอ้โอ
โอ้โห
้ ย แม่งใส่อีเทอร์เลน โอ้เดินผ่านเลยดูซิก
มาแล้ว
เท่เกิน
อ้าวมันเห็นเหรอ
เห็นดิมึงเดินผ่านแล้ว
จบจัด
เท่เกินมึงเท่เกิน
นี่เอาเอาก่อนก็นี่
ของนับใจอ่ะ
ไปเอามัน
อุ้ย
สู้ไปเถอะสู้ไปเถอะสู้ไปเถอะอย่ากลัว เออ
ทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว เดี๋ยวฉันดูอันนี้แม็กนะให้
ผมมีปลดอาวุธไอ้นั่นอยู่
เอาเลยครับผมผมไล่แม็กนัทให้
เอาแม่นัดให้ก็ได้
ตอนนี้ ไม่มีใบอะนะ
ตายอยู่ดี
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้นี่นะพี่
ลองโดนรอบลองโดนรอบคอยคอยอย่าเพิ่งเข้ามา
เฮ้ยมันวินวอล์กนั่น ไอ้มันวินวอล์กแหม
ไป
ไม่มีแล้วนะไม่เป็นไร
ไอ้นั่นไอ้ลีน่า
ลีน่าดิอ่ะมาจอบสิเว้ยช่างมันช่างมัน
ใช่ใช่เมื่อกี้พี่กิ้งมาแล้วพี่ชนพี่ชนลิ้นหน้าที่อยู่ข้างหลัง พี่งงเลยว่าพี่โดนอะไร ป่องดับใจดับใจดังเดา
อุ้ยขอเสาหนะครับ มาหนังกว้าง
เช้าแล้วครับ
โอ้ย
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
คืองัวหน่อยออกลูกแล้ว
กลับ
มาหนังกว้าง
ไปแล้วนะ
ใช่ไหมคืองัวหน่อยออกลูกครับ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวยออกที่ใครหวยออกที่ใครหวยออกที่ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมันมันหน้าเบรไปแล้ว
นี่แม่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  นี่แม่สู
โอ้ย
เชี่ย
มันบินวอล์กไปใช่ไหมวะ
ใช่ใช่วินวอลแล้วตาม
เฮ้ย
มัน
ใส่ดู
เติมไว้เติมไว้
บอกนับไหนบอกนับไหน
เอามันเอามัน
บอกนับ
เอา
อะไรมันมั่ว
ไหนบอกนับไหน
มันตี
มันมั่วมัน
เล่น
ไป
มั่วมัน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 
เออ
เออ
มั่ว
บอกนับไหน
คุ้มคุ้มคุ้ม
มันมั่วมันมั่ว
อืม
บอตี้รู้นี่
เฮ้ยบอกนับไหนบอกนับไหนคุดคุดคุด
เฮ้ย
โอ้
คุดคุด
สู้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 ไม่กลัว
เออเออเออห้า
พลอยโดนรับเจอ
เออ
โอ้ยชิบหายแล้วกู
ผู้ไหนล่ะเข้าไปน่ะโอ
โอ้ หมอง้น้ำใดหมองน้ำใด
ย เฮ้ย
เฮ้ยมันซื้อซับห้าว่ะพี่เอาดิซื้อซับห้าว่ะ
โหดโพด
นี่เด้นี่เด้
ผมมาผมมาผมมา
นี่เด้นี่เด้เขาเรียกซื้อซับ
ข้างหลังมีทีพีป่ะ
มีมีมี
ห้าว่ะ
หิวแล้ววะ
ผมเติมไว้ได้ ผมเติมผมเติม
เขาเรียกซื้อซับห้าว่ะ
ผมเติมช้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันหลอนแล้วมันหลอนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มันมั่วเหรอ
ไม่ซับห้าไม่ซับสี่
ดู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 
เออ เอ้า แบบนี้ไม่ตาย
บองตักกระไดบองตักกระไดบองตักกระไดอ่ะ
ลีน่าสัตยับ
มันจะสาดเลือด
เอาเลยเอาเลย
เอาได้ปะลีน่ายังไม่อยู่อ่ะ
ผมเข้าไปใบ้ให้เงาหลัง
เตะมาสวย
เออ
เอาโดนตัน
โดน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  แม็กนัทอ่ะ
เดี๋ยวพี่วิ่งครับ
เออ
บองตักกระไดบองตักกระไดบองตักกระไดอ่ะ
โอ้
ลีน่า
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันโหด
ดูดู
นี่
โพด
เกินดูเกิน
นี่นี่
ขึ้นบ้าน
มีอันติอยู่
ขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นบ้านตี
ไปตีบ้าน
ขึ้นได้ขึ้นได้
ตีตีตีแล้วก็หิวอ่ะ
อ่านั่นแหละ
อืม
ต่อได้ไหม
เฮ้ยบีเคบีว่ะ
เฮ้ยเปิดพี เค บีแล้ว
คุ้มคุ้มคุ้ม
พี่เหงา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 
คุ้มคุ้มคุ้ม
เหงาอยู่เหงาอยู่
ยังไงก็คุ้ม
เอา บี เค บีหมด
โอ้
อุ้ย
ออกมาเอ้
ยเอ้ย
โอ้
า
ไม่เหงาแล้ว
ยไม่ค่อยเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีนิมบัสอยู่ถอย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 
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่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 ได้ได้ได้คุ้ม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  มันซื้อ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 
เออ เอาเถอะแม่เอาเถอะแม่
ถอยนะถอยนะ
มันซื้อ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 คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
มีเรื่องเหรอเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวรอโรชานต่อ
บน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 
หมองน้ำใดลำใดน้ำดอ
มันมีคน ลุงเอ็มได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ได้ครับ
เฮ้ยมัน
สวย
ที่กำลังไป
ตบ
ได้แล้วครับ
ตบ ตบสู้ โดนเตะ
สวยครับ
ซื้อเลยซื้อเลยอ่ะพี่แบบปักซื้อเลยอ่ะ เออ
มีวอร์ดฟ้าตรงนี้ไหมครับโอเค เข้าเข้าเข้าไม่มีบีเคบีแล้ว
อุ้ยโดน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  อุ้ยบ่มีดับ
ดัด เฮียนี่เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
อุ้ย ระวังนะครับ
ไอ้เหี้ยหมุนไม่ได้
เกือบก่อนแล้วพลอยสับมันเออ
เอ๊ะ
ไอ้นี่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 สู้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 
อยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผมไอ้ไอ้มันอยู่กับผม
เอาละผมว่าไปไปเยอะไปเยอะ
อ่า
เยอะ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 มันมันบายไม่ได้มันบายไม่ได้เอเวนฟูกับบัตรติ๊กเกอร์บายไม่ได้
โอ้ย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 
ถอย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  โอ้โหบัฟลอยไม่ไหว
โอ้ยโอ้ยแรงแรง
โอ้ย
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเอาแล้วครับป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 ับพลาด
อ้าวมั่วมันมั่วมันมั่ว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 
ยังไงดียังไงดีจังหวะนี้ยังไงดี ยังไงดี
โอ้โหเฮ้ย
ดัชพี่
ปล่อยดัดปล่อยดัดปล่อยดัด
เออพี่แบงค์สวยพี่แบงค์เอาเลย
ยังไงดี จิ้วจิ้ว
โอ้บันไดบักกระไดบอย
มอง เอ้ย เนื้อมาเล่นเนื้อมาเล่น
สปายแบล็กบอย
พี่โตพี่โตพี่โตจะตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไล่พี่ไว้ไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อโทษทีพี่
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเซตเกิดอยู่
ลากต่อลากต่อ
ไปไปไปเติมไปเติม
นี่หนูกดไม่ทัน
โอ้
แม่งมันเล่นกับบัตรแม่งโคตรแรงเลยเนี่ย
พี่แบงค์หนูหนูอันนี้แล้วนะไปช่วยพี่แบงค์ดีกว่าวะเฮ้ย
ไม่ไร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 
โคตรแรงเลยอ่ะ
ได้ไม่ได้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 
เติมเติม
ไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่โตเข้าไปนัวแล้วอ่ะ
ไปไปไปอิ่มอร่อย
มันจะอันเตะมันออกมา เอ็มออกมาก่อนได้ปะพี่โดนไอ้นี่ว่ะ โดนลากเลือดว่ะ
โอ้ย
ทำไมมันดูมั่วๆว่าเราน่ะ
มั่วบ้านงาน
อ่ะช่วย
ใช่ผมมั่วเอง
ว่าเหมือนกันหมด
ระวังนะครับระวังระวัง อาร์ พีไปแล้ว
ไม่มีคนตี tower tier สามไอ้กูอีสัตว์มันเข้าไม่ได้
โอเค บ้านเราโดนหลอย
ไอ้เหี้ย
บ้านเราโดนหลอย
เฮ้ยเราต้องกลับไปกันบ้านไหมอ่ะมัน
ให้มันเอาให้มันเอาให้มันเอาไปให้มันเอาไปให้มันเอาไป
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ให้มันเอาไปดิ
มัน อาร์ พี ไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งปัดติ๊กเกอร์ลากเลือดลากเลือดกูสองรอบเย็ดแม่
ทำอะไรไม่ได้
ไป
มัน
มัน
ถอยถอยถอย
หลอยเล่นไม่คุ้มเลย
จะเอ็นมิดนะครับ
ถอยถอยถอย
มันจะเอ็นมิดนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ็นไม่ได้เอ็นไม่ได้เอ็นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยผมแตกแล้ว
แค่ผ่านมาก็ไม่หิว
ฉันวับ จะบอกนะว่า
คอยระวังคอย
พลอยเอาแล้วพลอยเอาแล้วผมเข้ายากนะครับ
ความโกรธครั้งนี้
เข้ายากมาก
ใจความกดเกลี้ยว
เอาละจังหวะนี้
อุ้ยแล้ว
คนเปิด บี เค บี บองบักกระไดเบา
ได้อยู่มั้ง
เนี่ยตีสู้ไม่ได้
ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง
แรงโคตร
มันตกแต่แรงมากเลยอ่
เยี่ยมไปไง
มันตกแต่แรงช้างอะช้างขี้ใหญ่
ะ คือ
ได้ครับตีได้ เอ็กไว้ได้ปะ
แล้วก็ถอยมา
เอ็กเอ็กก่อนเอ็กก่อนเอ็กก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาลงโอ้โหไม่ได้
ใจเย็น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 
ถอยถอยถอย
เฮ้ยใจใจเย็น
มันตีมันมันเคลื่อนแล้วมันเคลื่อนแล้วมันเคลื่อนแล้วพอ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 
โอเค
ค่อยค่อยรอเบดฟูรี่ไปปั่นฟรีอีกเดี๋ยวโซลาเคสให้
เฮ้ย โอเค แม่เอ้ย
เนี่ยตีฟรีเลยเออเรื่อยๆเรื่อยๆรับเจอว่ะอุ้ยโดนสวอป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โดนสวอปพอโดนสวอป
สวนได้นะครับสวนได้สวนโดดเลย
มันต้องโดดแล้วอ่ะมันต้องโดดแล้วไม่งั้นตาย
สับไปแล้วสับไปแล้วสับไปแล้ว เฮ้ยด้านข้าง
เอ้า
สุดใต้ครับสุดใต้
เฮีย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 กูโดน
ตีอยู่ตีอยู่
ผมดักมัน
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว สวยสวยสวย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียเอ้ย แม่
ตาย
สวยครับ
หลังหลังช้างช้างลากลากช้างไปลากช้างไปลากช้างไปเยอะ
มันบายแบ็ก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 
แม็กนัทอยู่ข้างหลังนะแม็กนัทอยู่ข้างหลัง
บายแบ็ก
มาเลยมาเลยมาเลย
ถอยไม่ได้
โอ้ยหนูกดไม่ทันน่ะ
ไปได้ไหมไปแล้วลงเลยไปแล้วลงเลยไปแล้วลงเลย
ข้ามเลย มีอติครบอยู่อ่ะมาเติมได้นะ
เอาดิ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 
เฮ้ยผมตายผมโดนช้างทุบ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลองลองอย่าอย่าเพิ่งเข้าเลยอย่าเพิ่งเข้าเลย
เออ
เฮ้ยแตก
เฮ้ย
ตายบาติเกอร์ตายบาติเกอร์ตาย
หาย
ได้นะได้นะได้
ต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย
ช่วยลุงเอ็มช่วยลุงเอ็ม
นี่
โอ้ไม่ถึงว่ะ
ลงผมลงผมลงผมลงเอาต่อเอามาได้ได้
เฮ้ยชิบหาย พี่แบงค์รอรอรอมันมาก่อนรอให้ลุงเอ็มมาเอ้ย
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไม่นะ
อ้าวไ
ไป
โอ้โหดาแบ็ก
ไป
เฮ้ยมันตายอยู่เนี่ย
ทุกอย่างแล้วเอ้ยมันโดนไม่ตายตายหมดเลย
เออ เออ
ไปของดาวไอ้สัตว์
เออ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรกัน
เออเออ
เออไปไปไปเหลือสุดคนเดียวจบจบจบ
มาดิชา
เหยียดแมม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปไปเอ้ยแบงค์นั้นไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีตี tower ให้แตก
มา
มีดาบตันอยู่มีดาบตันอยู่
สามวิ
แป๊บนึงห้าวิสี่วิแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไปปั่น
ไปเลยครับผมพร้อมเข้าพร้อมเข้าซุดอยู่แล้ว
มันไม่มีเครื่องไม่มีเครื่อง
ผมพร้อมเข้าซุด
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
ระวังแบงค์นะพอ
ตีไป เอ้ย
เฮ้ยซูนไม่ผัก
มาดิเหี้ย มึง
เออไปตีบ้านก่อนก็ได้
เออ
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านเอาแล้วพลอยตี
โอ้โห
โอ้ยพออันตรายพอเดี๋ยวมันไถเข้าบ้าน
พลอยตี พลอยไม่สนใจพลอยไม่สนใจ
ใจเกเรเออสวยโอ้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 
ไม่ดีแล้ว
โอ้
โอ้แรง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 
ย
ลงแล้ว
หิวได้หิวได้คีบไม่ได้คีบไม่ได้คีบไม่ได้เออได้อยู่คีบดันมาตีตี
ตี ตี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 
เมกาเมกา
ตี
อ่
ตี
เฮ้ยบักเกียนี่อะไรอ่ะ
า ดาบดาบเอาดาบเออเออเออ
ตีตี
เออเออตีตี
โอ้ เตี้ยวเตี้ยว
ตีเข้าไป
หมดหมดแรงหมดแรง
เออเอออย่าอย่าไปอย่าไปบัตอย่าอ้
มัน
เฮ้ยเฮียนี่
าจบเกมจบเกมจบบัตซิเกอร์บัตซิเกอร์มา
เอ้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
มา
โอ
ยิบก่อน้ ยิบก่อน
ยเอ
โอ้
ย
โอ้ย้เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ยเฮ้ย
จะอ้วก จะอ้วกจะอ้วก
โอ้ กูจะบ้าตาย
มานาผมจะหมดแต่ว่ามีใครมีรีมานาไหมครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่โตไปแล้วสูโอ้ยพี่โตบีเคบีแล้วด้วย
โต โต แข็งมันแข็งมัน
โว้ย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 ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อโหดโพด
โอ้ยเดือดโพด เด้
ใจก็มาใจก็มาแล้วใจก็มาเอา
ออกไปแล้วออกไปแล้วดีน่า
มันเข้ามันเข้ามันมั่ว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 
เอาเอาต้องเอาต้องเอา ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
เอาแล้วจังหวะนี้
อุ้ยมันไม่ตาย
ตายครับมันต้องตายแน่นอน มันไม่ตายมันไม่ตาย ตีมัน ลีน่า ตีตีตี จบแล้วมันจบแล้ว
จบแล้วนาคิน
มันจบแล้วเตะไปให้เตะไปให้
มันจบแล้ว
เอาละมึงเป็นไงกูบอกแล้วกูเตะลีน่าไอ้สัตว์ ทีเดียวรู้เรื่อง
โอ้ย
ตีตีตี
แม่โอ้ยบองตักกระเดว้าวบองตักกระเด
เอ อ มันตักกะไหน
ยัดแม่เอ้ยจะเป็น
เมื่อกี้ผมเอ็กมาร์พี่โตอะ
เมื่อย ใช่ไหมกูงงมากเลยเมื่อกี้ กูงงเฮียเลยว่าตัวกูไปไหน
ไอ้ เสียหลังไม่มั่ว
แต่เอ็กมาร์คลีน่าแต่มันนั่นน่ะเป็นหินอ่ะ
กูว่าอยู่กูกิ้งแล้วกูหายไปเลยวะ
โอ้ยถึงกับห้อยเลยเหรอโอ้ยพี่แบงค์
เป็นไง
เอ็ม วีพี
โอ้ เอ็ม พี
อยากแท้เลยอ่ะ ของแท้อะโอ้ซับห้าใจรัว
แต่แต่ไอ้ช็อตไอ้ช็อตพลิกนะมันมหาลัยจริงว่ะที่มัน
จะไงลง missile
ที่พลอยแม่งต้องโดดแล้วพี่วิสัยอ่ะ
missile ไม่โคตรโหด
โคตรแรง
เออโอ้
missile สามลูกทาเล่นสุดท้ายแม่งโหดจริง
แม่จะอ้วก สัตว์เอ้ย พอแล้วเลิกเล่นไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่ชนะก็พอ
เกมหมา
เกมหมา
เกมหมา